ว่าวขนาดใหญ่นับร้อยตัวนะคะที่กำลังลอยล่องอยู่บนท้องฟ้าค่ะมีหลายรูปแบบเลยทั้งรูปแมงป่องเสือปลาหมึกสีสันสดใสนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลงานว่าวนานาชาติเวียพอนติกาจัดขึ้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลดำของประเทศ Bulgaria ค่ะต้องบอกเลยนะคะนอกจากจะมีรูปแบบต่างๆมาให้เราได้ชมกันแล้วนะคะที่นี่เขายังเป็นโอกาสได้นักออกแบบได้ปล่อยของด้วยมาจากหลายประเทศเลยนะคะก็มีผลงานของตัวเองมานำแสดงเรียกว่าเป็นเทศกาลที่นักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชอบว่าวให้ความสนใจมาร่วมงานกันไม่น้อยค่ะ หนึ่งในนักออกแบบว่าวที่เดินทางมาร่วมงานนี้เขาบอกนะคะว่าการบินว่าวนี่ไม่ใช่แค่งานอดิเรกเท่านั้นค่ะหากยังนับเป็นกีฬารูปแบบหนึ่งที่ได้แสดงถึงตัวตนเชื่อมโยงระหว่างผู้บินว่าวแล้วก็ว่าวบนท้องฟ้าด้วยนะคะเทศกาลว่าวนานาชาติเวียพอนติกาเป็นการตั้งชื่อตามการอพยพของนกบริเวณแนวชายฝั่งทะเลดำค่ะโดยจะมีการเปลี่ยนสถานที่จัดงานทั้งหมดนะคะ6 ครั้งด้วยกันตามเส้นทางการอพยพของนกเพื่อรณรงค์เรื่องการป้องกันและอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่ของนกด้วยค่ะโดยภายในงานก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะคะสาธิตการทำว่าวการแสดงดนตรีที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวละค่ะ